สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะวันเสาร์นะฮะ ลุยตัดหญ้าอีกแล้วนะฮะ เราต้องตัดหญ้าด้วยความปลอดภัยนะฮะแล้วที่สำคัญ ด้วย safety นะฮะน้ำมันก็ save ไปแล้วนะฮะเครื่อง GX50 ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะฮะ ต่อไปเรื่องเอ็นตัดหญ้านะฮะต้อง safety นะฮะใช้ให้ประหยัดที่สุดนะฮะ เอ็นตัดหญ้าสลิงนะฮะ เพราะว่าต้นทุนเอ็นตัดหญ้ามันแพงนะฮะ แล้วใช้เอ็นตัดหญ้าให้คุ้มนะฮะแหมเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ เอ็นตัดหญ้านะฮะ แบบสลิงนะฮะ คือเราใช้ไปเนี่ยตอนช่วงสุดท้ายเนี่ย ท้ายสุดเนี่ย นะฮะ เขาจะ เหลือนะฮะ เหลืออยู่ประมาณเนี้ยนะฮะหรือเหลือมากกว่านี้ แต่เรากระแทกหัวเพื่อให้มันพ้นล็อกนะฮะ มันก็เลยหลุดก่อน วัยอันควรเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็คือมันน่าจะตัดจน เนี่ยเหลือกุดขนาดเนี้ย นะฮะเหลือสั้นขนาดเนี้ยนะฮะ ต้องใช้หลายๆภาษาจะได้เข้าใจ นะฮะก็คือมันจะได้อีก2แก๊ก นะฮะน่าจะเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวอธิบาย จะทำให้ดูนะฮะเดี๋ยวท่านอธิบายจะทำให้ดูว่า จะทำวิธีไหนนะฮะ ที่จะให้ประหยัดน้ำมันไม่ใช่ ประหยัดเอ็นตัดหญ้านะฮะ เพราะว่าเอ็นตัวเนี้ย มันราคา ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะฮะ ตกเส้นหนึ่งอ่ะประมาณ30 บาท25 บาทอ่ะ นะฮะ มันประมาณ100ประมาณ99ค่าจัดส่งประมาณ110ตีไป25 25 4เส้นคือแบ่งได้5เส้นนะฮะ4เส้น100นะฮะ ก็เป็น125 5เส้นนะฮะ มัน15 เมตรนะฮะแบ่งได้5อีกทีหนึ่ง15 เมตร3 5 15นะฮะทีละ3เมตรนะฮะประมาณนั้น แล้วเราก็สอดตรงนี้นะฮะในคลิปที่แล้วอธิบายไปแล้วนะฮะ วิธีใส่เอ็นตัดหญ้าแล้วก็เปิดข้างในให้ดูหมดแล้วนะฮะ ทำ mark ทำอะไร ตอนนี้เราจะมาทำ mark เพื่อให้เอ็นเนี่ยสุดท้ายเราก็ยังเห็น เราก็ยังใช้จนคุ้มอะนะฮะประมาณนั้น ไม่ใช่แบบโอ้โห ใช้เอ็น เหลืออยู่เนี่ย เหลืออยู่ประมาณเกือบเมตรอ่ะครึ่ง50 เซนอ่ะ70 เซนอ่ะ มันเสียดายโอ้โหอย่างยาวนะฮะเนี่ยให้มันเหลือแค่เนี้ยเนี่ยแค่เนี้ย นะฮะมันยังคุ้มกว่านะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มกันนะฮะแบ่งคนละครึ่งนะฮะขอโทษต้องใช้มือที่3นะฮะ ชอบมือที่3กันเหลือเกิน ว้าว ชอบเป็นมือที่3 <laughs> นะฮะเหยียบเท้าเข้าไว้นะฮะ แล้วก็ วัดดีๆนะฮะ ให้มันเสมอกันนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยว ให้มันเท่าๆกันนะฮะ ซ้ายขวาเท่าๆกัน อย่าให้มันเหลื่อมล้ำกันนะ เศรษฐกิจแบบนี้เหลื่อมล้ำกันเยอะ <laughs> ประมาณนั้น หมุนไป2แก๊กนะฮะ3แก๊กดีกว่า พอคนละครึ่งแบ่งกันเสร็จนะฮะ เนี่ย ไม่ใช่คนละครึ่งของรัฐบาลนะ <laughs> แหนมุกเยอะ เนี่ย แบ่งกันเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ หมุนไป3แก๊กนะฮะ หนึ่งเดี๋ยวอันนี้ยังไม่นับ หนึ่งแก๊กนะฮะ เข้าบ่าที่1นะฮะ เข้าบ่าที่2 2แก๊กนะฮะ เข้าบ่าที่3แล้วก็ดึงแบบนี้นะฮะ เห็นนะฮะ เนี่ยดึงแบบเนี้ย แล้วก็ละเลงสี นี่ เอาหัวหมึกด้านนี้นะฮะละเลงสีไว้ สัญลักษณ์ไว้ แน่ คราวนี้มาถึงนี้เมื่อไหร่ เหลืออีก3แก๊กนะ คือจะรู้ตัวละ เรดไลน์ว่า3แก๊ก ถ้าจะเอา2แก๊กก็ไม่ได้1แก๊กก็ ไม่น่ารอด นะฮะผมตีไว้3แก๊ก หรือจะเอา2แก๊กก็ไม่ได้ เนี่ยมันเริ่มที่จะ เหมือนกับว่าเริ่มรู้แล้ว ไม่งั้นก็มาใช้มือหมุน นะฮะ มาใช้มือกด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เหลือ3แก๊กสุดท้ายนะ ละเลงสีให้เห็น จะๆนะฮะ ท่านผู้ชมชอบช่องนี้ชอบจะๆ ก็ คือของแพงอ่ะ นะฮะก็ต้องประหยัดก็ต้องเสียเวลานิดนึง เพราะทุกๆวันคุณก็เสียไปโดยใช่เหตุ นะฮะ เราก็ไม่อยากจะเสียโดยใช่เหตุนะฮะ นี่ คราวนี้ดึงดูก่อนปาบเข้าไป ต่อไปกด อันนี้คือเหลือสุดท้ายเหลือแค่เนี้ย นะฮะ มันจะได้อีก2ครั้งใช่ไหม เดี๋ยวกดแล้วขันเข้า เดี๋ยวนะ อันนี้กดแล้วขันออกนะ1แก๊ก นี่ยังไม่หลุดนะ ดึงข้างเดียวก็ยังไม่หลุดนะ เห็นไหมฮะ รู้แล้วใช่ไหม ต่อไปแก๊กที่2เกลียวออกนะกดเข้า2แก๊กดึงข้างเดียวไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ แก๊ก3นี่หลุดแล้วนะฮะ <laughs> เข้าใจนะฮะ เนี่ย ข้างนี้ยังไม่หลุดนะ เนี่ย แก๊ก3นี่หลุด นะฮะ แล้วหลุดมันก็จะยาว เห็นไหมยาวเท่ากับตัวนี้ เดี๋ยวดูแก๊ก3ก่อน หลุดไหมหลุดเห็นไหม นะ เห็นนะฮะหลุด เพราะฉะนั้นคือสาเหตุที่ ต้องเผื่อไว้3แก๊ก นะฮะ เพื่อให้เราคะเนด้วยสายตา นะฮะรู้ก่อน นะฮะว่า คือจังหวะเราโขก หัว เนี่ยหัวเอ็นตัดหญ้าโขกลงกับพื้นอ่ะกระแทกลงกับพื้นอ่ะ คือบางจังหวะเนี่ยมันข้ามไป2แก๊ก นะฮะ โดยที่เราไม่ทันสังเกตเห็น สีที่เราป้าย นะฮะผลสุดท้ายมันหลุดแล้วเป็นไงหายเสียเวลาเดินหา หรือไม่งั้นก็ทิ้ง แล้วทิ้งยาวระดับ50 เซนอะครึ่งเมตรได้มั้ง หรือจะให้มันกิ่ว เนี่ยกิ่วเหลือประมาณสัก 20-30 เซนเนี่ย กุดกิ่วนะฮะ เนี่ยมันคือเราก็เดินไปเหลือแก๊กสุดท้ายเนี่ยเราเห็นแก๊กสุดท้ายอยู่เนี่ย แล้วถ้าอีกแก๊กหนึ่งก็คือหลุด เดี๋ยวนะ กำลังไม่ถึง เดี๋ยวยืนค่อมอยู่ เนี่ยแก๊กสุดท้ายหลุดเห็นไหมฮะ หลุดละ คือถ้าเราเห็นสังเกตก่อน นะฮะ ตัวนี้ก่อน เราก็จะรู้ เราจะรู้ว่ามันเหลืออีก2แก๊กหรือแก๊กเดียวนี่แก๊กหนึ่ง เนี่ย เนี่ยเราจะสังเกตก่อนเฮ้ย ใกล้วิกฤตแล้วนะแหมเห็นไหมฮะ คือที่เฉลี่ยไว้3แก๊กเนี่ยใกล้วิกฤตแล้วนะ ถ้าคุณไม่ทำ แล้วคุณไปเดินหาเอ็นพวกเนี้ย มานั่งเสียบใส่ นะฮะเพราะว่าเกิดความเสียดายคุณเปลืองเวลาเข้าไปอีก สู้คุณเอาปากกา นะฮะ หมายไว้ แล้วก็ รู้ระยะ ว่าเหลืออีกกี่แก๊ก นะ คือเต็มที่เหลือแค่2แก๊กหรือแก๊กหนึ่งก็ได้นะฮะก็ยังดีที่มันกว่าเนี่ยมัน เราไม่ทำหมายไว้เราคิดว่าข้างในเต็ม นะฮะ แล้วเรากระแทกไปลูดทีเดียวไป3แก๊ก คือเรากระแทกแรงอ่ะแล้วแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางเราเร่งเครื่องเต็มที่อ่ะ มันทะลุไป3แก๊กกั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 กหลุดปุด เสียของ เผลอๆ70 เซนอ่ะ โอ้โหเสียดายไหม70 เซนอ่ะ อันนี้ศอกกว่าอ่ะ เนี่ยแค่นี้ เนี่ยประมาณ50-60 เซนอ่ะ คิดดูดิ แล้วถ้ามันสะบัดจนเหลือน้อยที่สุดอ่ะ มันก็ยังได้งานถูกไหม มันก็ยังได้พื้นที่ เท่าไหร่อ่ะ5 ตารางเมตร10 ตารางเมตรอย่างเงี้ย จนมันสั้นที่สุดแล้วอ่ะนะฮะมันก็ยังคุ้มไปอีกนะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆอธิบายปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย ป้องกันนะฮะแก้ไข ประหยัดสุดประโยชน์สูงสุดนะฮะวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับทิกต่อท้ายนะฮะ อันนี้ดึงนี่ทะลุเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น อันนี้ผมไปวัดหัวท้ายเท่ากันนะ ก็คือจับ หัวท้ายขึ้นไปแล้วก็ วัดเฉลี่ยให้มันเท่ากันนะฮะเรียบร้อย นี่ดึงนี่ทะลุเลยนะฮะ แล้วผมจะหมุนไปแก๊กหนึ่งแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ดึงข้างเดียวดู หลุดไหม หลุดไหมไม่หลุดนะฮะ คราวนี้ก็มาร์ก ตรงนี้ด้วย นี่คือวิกฤตละสุดละ นะฮะ วิกฤตละ นะฮะ เพื่อไม่ให้มันเสีย อันนี้คือเตือน นะฮะไฟเหลือง อันนี้ไฟแดงหลุดแล้ว คือถ้าเลยจากเนี้ยคืออีกแก๊กหนึ่งอะหลุดเลย กระแทก กระปุกเอ็นตัดหญ้าโขกลงกับพื้น กระแทกลงกับพื้นนี่หลุดเลย นะฮะนี่คือวิกฤตแล้ว หรือไม่งั้นก็ มานั่งปั่นดีกว่ามันสะบัดหายนะฮะ มานั่งหมุนตัวเนี้ย กดลงแล้วก็หมุนให้มันถึงที่เรา mark ไว้ คิดว่า mark ไม่น่าจะหลุดนะฮะ เพราะว่าสีมันเยอะ สีปากกาเมจิกเนี่ย นะฮะทิกต่อท้ายนะฮะ เนี่ย โอ้โห ตัดได้อีก5 ตารางเมตร10 ตารางเมตร จนกว่า จะสุดตรงเนี้ยนะฮะเนี่ยอยู่แถวแถวเนี้ย มันก็ยังได้งานนะ